สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งครับ นี่พามาดูสตาร์4000ครับ หัวลาก M6240 ครับ เจ้ายักษ์ เจองานหยาบครับวันนี้ เจ้าของนากลัว ไม่ได้ฟางครับ ให้อัดนะครับแต่ผมติดบ่อยเหลือเกินครับเมื่อวานก็ ติดกัน นี่ครับดูครับ หน้างานครับ จะให้ลงดูใจคอเจ้าของนาครับ ทีนี้ก็หาว่าพวกผมติดได้ไงครับโดนด่าทุกวัน เจ๊ใหญ่ด่าเขาว่าขับรถติด ก็หน้างานมันเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง เมื่อวานก่อนก็ ทีมคอนเดอร์ซิ่งก็รีวิว ไปครับว่าติดวันนี้ผมก็ว่าง ว่าหน้างานมันเป็นยังไงครับที่เขาบอกว่าทำไมถึงติด ก็เจ้าของนาสั่งให้ลุยครับไม่ลุยก็ไม่ได้ครับ ผมก็เลยจอดเมสซี่ไว้ครับ L50 ครับลากเมสซี่124จอดไว้ก่อนครับ รอเจ้ายักษ์อย่างเดียว ปล่อยให้ ยักษ์ใหญ่ลุยครับ สังเกตที่ล้อยางยักษ์ใหญ่ครับ โอ้ฟางครับ เดี๋ยวให้ดู ก้อนฟางเจ้ายักษ์ครับ ก็ใหญ่ครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า มันเอียงนิดนึงครับ นี่ครับผมจะให้ดู ก็ว่าจะตั้งอีกรอบนึงอยู่ครับ ก็เลยใช้ไปก่อนลองแก้ปัญหาไปทีนิดทีน้อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าก้อนแน่นดีอยู่ครับไม่ใช่ปัญหาครับ ครับดูครับ ฟางหนาๆเนี่ยเจ้ายักษ์เก็บเรียบเลยครับ ปากใหญ่ครับสตาร์ ดูครับดูวิ่งก็รู้แล้วครับเต็มทุ่งนาเลยครับ แต่ถ้านาแปลงเล็กๆนี่โอ้โหปวดหัวแทนครับ ดูครับ ทำเบลเลอร์เลย ตามไปอยู่ครับลุย ดูเจ้ายักษ์ สังเกตที่ล้อครับดูครับลุยน้ำไปข้างหนึ่งนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ ลุยไปข้างหนึ่งเลยครับยักษ์ใหญ่ ครับ ก็ทำไงครับต้องลุยครับอาชีพรับจ้างครับอัดทางครับต้องทำใจครับ ไม่อัดก็ไม่ได้งานอีก ภาระต้องมีครับ โอ้เจ้าใหญ่เปลี่ยนฝั่งแล้วครับเปลี่ยนภาพอยู่ฝั่งนี้ครับ โอ้ก้อนจะเบี้ยวหน่อยครับ แต่ยังแน่นครับแต่ก้อนแน่น พอยัง ทดลองใช้อยู่ครับมาใหม่ครับยังไม่ ดูครับเจ้าใหญ่ลุยน้ำครับ โอ้โห ยอด ลุยไปเลยครับยักษ์ใหญ่ครับยักษ์ใหญ่ ก็อาจดีครับดันดีแต่ปัญหาคือก้อนเอียงนิดๆครับก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยแก้ไปครับเพราะว่าเราได้มาปีแรกครับ ปีแรกก็มาลุยงาน ช้างเลยครับเพราะว่ามีน้ำครับปีนี้สารคามน้ำเยอะครับ มาแล้วครับยักษ์ใหญ่ โน่นแหละครับมินิน้อยของผมจอดอยู่ครับจอดรอเลยครับไม่เอาครับ เดี๋ยวติดเจ๊ใหญ่ด่าอีก จอดรอเลยครับเมสซี่น้อย รอให้ลูกพี่ใหญ่ของเราลุย นะครับเสียงแผ่นคาร์ดดังแย่เลยครับโอ้โห ดูล้อเจ้ายักษ์ โอ้โห อันนี้เราวิ่งช้านะครับเพราะว่านาแปลงเล็กแล้วก็มันหลุมด้วยครับ ปกติต้องไวกว่านี้ครับ ตามสเต็ป โอ้โหครับดูครับ ดูครับเปียกแน่ๆเปียกไม่เปียกครับลุ้นครับเปียกไม่เปียกฟางร่วง โอ้โห มาไม่เปียกนะครับ ไม่ร่วงน้ำครับ เจ้ายักษ์ ลุ้นอยู่ว่าจะเปียกน้ำไหม ก้อนฟางครับ ก็ขอฝากคลิปไปแค่นี้นะครับวันนี้ครับ มีงานหยาบครับ สวัสดีครับ